แม่ งานที่เธอทำเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วทำไมหรอ
เราเธอช่วยติวให้เราหน่อยสิ
ทำไมอ่ะ
เราสอบตก
เราก็สอบตก ต้องติว
ได้ไหมช่วยติวให้เราหน่อยสิ
เราฝากด้วยเราฝากด้วย เราก็ตกเหมือนกันเราอยากผ่าน
ก็ได้ถ้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาติวให้นะ
โอเค
งั้นเรามาติวบทนี้กันก่อนดีไหม โอเค อันนี้อ่ะเดี๋ยวเธอต้องจำอันนี้อ่ะไปสรุปนะ เพราะว่าครูน่าจะออกสอบแน่ๆเลย ถ้าสมมติว่าเธอแก้อ่ะครูน่าจะออกอันนี้ด้วย ก็จำไปด้วยแล้วกันนะ งั้นเราไปหาอะไรกินกันไหม
เธอเธอติวกันเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เราติวกันเสร็จแล้วอ่ะ
เธอจะบอกเธอจะติวให้เราไง
ก็เราไม่เห็นเธออะเราขอโทษนะ
เรามารอเธอ
เฮ้ยครูให้ส่งวันนี้อ่ะทำไมเราพรุ่งนี้อ่ะไม่ทันเราไม่ทัน
ทำไมอ่ะเธอ
ถ้างั้นเราติวกับเธอพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะเธอนัดกี่โมง
ถ้างั้นตอนเที่ยงแล้วกัน
โอ้เธอไม่อยากทำก็บอกเถอะ
เรา
โอ้ไม่ไหวป่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
นี่ครูจะมาสอนแทนครูที่ปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะให้นักเรียนเลือกตัวแทน ไปแข่งตอบคำถามระดับจังหวัด ให้นักเรียนปรึกษากันและเดี๋ยวครูจะเข้ามาถามนะครับ
ค่ะครู
เสนอชื่อเพื่อนครับ
รพิพัฒน์ครับ
เราไม่พัฒน์ครับเราไม่พัฒน์ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นายรพิพัฒน์ไปพบครูที่ห้องหลังเลิกเรียนด้วยนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เอ้ยจริงๆออนจิราควรได้เป็นป่ะ แล้วทำไมถึงไม่ได้เป็น
ไม่นะเราว่าออนจิราเห็นเก่ตัวมากเลยอะ
เอาทำไมถึงพูดแบบนี้อ่ะ
เธอเห็นแก่ตัวจริงอ่ะ
ทำไมถึงพูดแบบนี้
ไม่ใช่ดิ
ก็แล้วแต่นะ
ก็แล้วแต่
แล้วจะทำไมต้องมาว่าเพื่อนเราแบบนี้ได้อ่ะ
ก็เห็นแก่ตัวจริง
ทำไมก็
จริงจริง
เห็นได้ส่วนแบบเขาได้ส่วน
จริง
เฮ้ยพูดงี้ได้ไงอ่ะ
เนี่ย เธอจะเข้าห้างตลอดไม่ได้
ก็ไม่ใช่ป่ะ
แล้วรพีพัฒน์จะไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
อืม
ได้เป็นแล้วนี่
ก็เลยพัดเขาแสดงออกมากกว่าไง
ก็ไม่เห็นจะแสดงออกอะไรเลย
จะพูดความตามแบบตามความจริงอ่ะพูดตามความจริง
ก็ไม่ต้องพูดแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
เออถ้าได้เป็นก็แบบได้เถอะ
เออ
ครูมาแล้วมายืนเป็นแถวเร็ว
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาให้ศึกษานอกสถานที่นะครับ วันนี้ครูจะมาเปิดประวัติน้ำบางมะรัวนะครับครูจะมีเวลาให้นักเรียนทั้งหมด 5 นาที ให้นักเรียนแยกย้ายกันไปแต่ละจุดไปหากันนะครับว่ามันมีประวัติเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับ เอาครับเริ่ม มาแล้วครับนักเรียนหมดเวลาแล้วครับ
ครูมาแล้ว
ครูมาแล้วนักเรียนทั้งหมด
ยังไม่แถวอ่ะ
เฮ้ยอย่าเล่นกันดินี่จะเล่นกันทำไมเนี่ย เออเล่นกันทำไม
ได้ไปศึกษากันมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีใครรู้ไหมครับว่าขุนน้ำบางรวนมีอีกชื่อหรือว่าอะไรครับ มีใครรู้ยกมือเลยครับ
รู้ครับก็ขุนน้ำบางมารวยไงครับ
ยังไม่ใช่ครับ
หนูรู้ค่ะ ชื่อสวนนวมินทรราชา 87 พรรษาค่ะครู
ถูกต้องครับผม
หนูได้คะแนนค่ะครู
ตบมือให้เพื่อนครับ
เก่งมาก
วันนี้นักเรียนก็ได้ความรู้กันมากพอแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนกลับบ้านไปทบทวนบทเรียนใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ